โอ้ ยิงนัดนี้แล้วต้องฟ้าวแล่นครับ มันอยู่ปลาย 60 เมตร เห็นมันตกแต่ว่า โอ้ นี่เด้ โอ้ มันบ่อยู่ครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มอีก เป็นแต้มที่สอง พุ้น ยิงมาแต่พุ้น สวัสดีตอนแลงครับพี่น้องครับ ผมมาจอบนกครับมื้อนี้ มาหาเบิ่งนกเขา อันนี้ต้นงิ้วผาครับ เบิ่งดอกแดงว่าแม่นดอกจานครับ นี่แหละสิมาจอบนกนำกกไม้ซุมนี่แหละครับ นี่แหละ สิมาหาจอบเบิ่งนกซุมนี่แหละ ต้นกอกนี่แหละ ไม้เด็ดเฮา นั่นผมสิอยู่แถวนั้นนะครับ มันมีตอไม้ มีโพนตอไม้ที่เขาเจ้าไถปีนขึ้นมาไว้ครับ เดี๋ยวผมสินั่งพาดปืนนำหมู่นั่นแหละ ระยะก็ 40-50 เมตรครับพี่น้อง ไป จักสิหมานบ่หมานครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับ แต้มแรกหมานบ่เนาะพี่น้องเนาะ นกเขาครับ นกเขา ระยะ 55 เมตรครับ ก็ยังเห็นตกลงอยู่เด้อแหละ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นปีนลงหรือสิเป็นปีนตกใจแล้วไปต่อครับพี่น้อง มื้อนี้มายิงนกครับพี่น้อง ยิงนก พุ้น นกจับอยู่หั่นครับ อยู่ต้นแห้งๆ เห็น เบิ่งไม้ผมมานี่ นี่ละ แล้วก็ต้นงิ้วครับ อันนี้งิ้วผาครับ ดอกแดงจึ่งขึ่ง ว่ามันดอกจานครับพี่น้อง มันเป็นต้นจานได้เนี่ย ต้นงิ้วผา ต้นงิ้วผาต้องเอียงเขาไว้ครับ บางหันบักลาย นี่มาครับนี่ละ ผมเอาตัวนี้จับโทรศัพท์ไว้นี่ครับ ไม้ประจำพ่อผมมานะคือต้นกอกครับนั่น เห็นบ่ครับ ต้นบักกอก นี่แล้วผมพาดใส่โพนเลย ยิงมาตั้งหันพี่น้อง นกน่าจะจับอยู่ช่วงนี้นะ วันผมเลือกยิงตัวมันจับอยู่นอกเนี่ย สิหาเห็นบ่เด้อ สีนกเขากับสีอันนี้แฮงว่ามันอันเดียวกันพี่น้องเอ้ย ย่านแต่มันบ่ตายนะ ย่านแต่มันบ่อยู่ เดี๋ยวผมลงไปเบิ่งทางไฮ่นาก่อนครับ อาจจะคืออยู่ อาจจะตกลงพุ้น หรืออาจจะบ่ถืกก็เป็นไปได้ โอ้ ยังบ่เห็นอยู่พี่น้อง วันอยู่ช่วงแถวงานี่แหละ มันเป็นแปนอยู่เด้อครับ มันสิหกตัวนี้ โอ้ พี่ โอ้ มันคือตกมาไกลแท้วะพี่ โอ้ แสดงว่ามัน เอ้า หรือมันจับอยู่พี้วะ <laughs> โอ้ ผมเนี่ยมาผมก็เห็นมันอยู่ช่วงกลางๆ ต้นนะครับ มันเสียง โอ้ มันอาจจะจับอยู่แถวง่านี่ครับพี่น้อง ผมเบิ่งบ่ชัดแน่นอนเลย เอา แต้มแรกอยู่กับหม่องครับ แต้มแรก เอา แหกมันอยู่ครับ ยิงปืนนัดแรก โอ้ ว่ามันเลือกเอาตัวใหญ่สุดเลยเด้ มันหันหลังใส่ผม ผมเลยว่านั่น อุตส่าห์มาหา หาอยู่ ยังย่านบ่พ้ออยู่ โอ้ ย่านบ่ถืกบ่น้อ ว่าซั่น หาเลาะอยู่ ว่าแต่แท้พี้มันตกอยู่พี้ แสดงว่าเพิ่นสิอยู่ง่านี่บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ หาแต้มแรกแหกหมานครับมื้อนี้ ออกมาเบิ่งนก หลังจากบ่ได้ยิงนกมาดนแล้ว เราหายิงแต่ปลาครับ บ่ถืกพี่น้องนั่น 70 เมตร ถืก ถืกพี่น้อง ถืก เสียทรงไปเลย โอ้ เสียดายเลยว่ะ โอ้โห ถืกมัน นี่ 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 โอ้ ยิงนัดนี้แล้วต้องฟ้าวแล่นครับ เพราะมันอยู่ปลาย 60 เมตร เห็นมันตกแต่ว่า โอ้ นี่เด้ โอ้ มันบ่อยู่ครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มอีก เป็นแต้มที่สอง พุ้น ยิงมาแต่พุ้น โอ้ ว่ามันสิบ่อยู่ เขาคือยังเห็น กูสู้ลงว่ามันสิแล่น แต่ตายก็หม่องครับ ว้าย สองแต้มนะครับ ยิงปืนห้านัดล่ะ ผมก็ได้สองนะ นัดยิงอยู่ต้นอีกว่าหั่นนี่ 35 เมตรก็บ่ถืก หนักกว่านี้ยังบ่พอครับ นี่ ผมอยู่นี่เห็นบ่ ผมอยู่นี่ นี่ มันอยู่นี่ 21 เมตรบ่ถืก โอ้ โคตร โคตรเครียดให้เจ้าของเลย สองแต้มแล้วครับ สองแต้มแล้ว แดดยังอยู่สูงอยู่ เอาต่อครับ เอาต่อ โอ้ ผมฟ้าวแล่น ผมย่านมันบ่อยู่ ย่านได้แล่นคุบ วางปืนไว้พี้เลยผมก็ได้ พี่ พูดเลย แล่นไปกกบักกอก ฝ่าวางปืนแล้วแล่นเลย 60 เมตรครับ นี่ตัวหนึ่งลกขนเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เดี๋ยวก็ตามมาลกขนครับ เข้าบ้านแล้วเด้อครับพี่น้อง บ้านนี้ค่ำแล้ว แดดมันเบิดแล้ว นกมันเริ่มบ่มาแล้วครับ พู้น ผมย่างมาแต่พู้น แถวๆ กกไม้พู้น ฟากทั้งหมดครับ เห็นแต่ปลายไม้แห้งๆ หมดครับ นี่แหละ ผลงานครับ นกเขาสองตัวนะครับเนาะ ยิงปืนไปห้านัดครับ นัดแรกยิงอยู่ที่ระยะ 55 ก็ได้ตัวหนึ่ง ยิง 70 บ่ได้ มายิง 35 บ่ได้ มายิง 60 ได้ แล้วก็ยิง 20 เมตรบ่ถืก <laughs> ได้สองครับ โอ้ ตาหน่ายครับ 20 เมตร มันอยู่ใกล้ๆ เลย อยู่ส่ำผมนั่ง หม่องผมนั่งอยู่ส่ำหัวนี่แหละ 21 เมตร ง่าไม้บังสองข้าง ผมเห็นแต่ป่อง ผมกะว่ายิงลอดป่องเด้อ บ่ลอดซ้ำ ถืกง่าไม้ เอ้า อย่ามันครับ ได้สองตัวก็ถือว่าแล้วแลงครับ แลงลาบครับพี่น้อง ลาบพอได้ส่งข้าวสองเฮือนอยู่ เฮือนผมกับเฮือนพ่อเฒ่าครับ หาอยากหากินนะครับเนาะ พอได้แล้วแลงครับ พอได้คลิป พอได้กับข้าว โอ้ นกกำลังสิกลับคืนคอนครับ บินขึ้นไปทางในบ้าน ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เข้ามารับชมคลิปครับ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ สวัสดีครับ